สวัสดีครับ เราได้พบกันอีกแล้ว และวันนี้ผมได้มาอยู่พื้นที่ที่มีงานประเพณีประจำปี ที่ยิ่งใหญ่ทุกๆปีนะครับ นั่นก็คืองานแห่ผีตาโขน ของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย และร้านค้าที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ก็คือร้านชาญพัฒนา อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งมีสินค้าหลากหลายไว้คอยบริการชาวเกษตรกร เช่น เครื่องยนต์อเนกประสงค์ เครื่องสูบน้ำ เครื่องปั่นไฟ เครื่องตัดหญ้า แม้แต่มอเตอร์ไฟฟ้า และเครื่องมือช่างต่างๆ ไว้คอยบริการลูกค้า เชิญแวะชมสินค้าได้เลยครับ และเราก็ได้มานั่งกับเฮียมนพนะครับ เจ้าของร้านชาญพัฒนาครับ เฮียครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม เฮียตั้งแต่เฮียเป็นครอบครัวของ Tazawa ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับเฮีย
ก็โอเคอยู่แล้วเพราะค้ากันมาหลายปีแล้ว
อ๋อครับผม แล้วลูกค้าตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็มันเรื่อยๆเนี่ยก็มันร้านเราร้านค้าไม่ใช่ร้านใหญ่ร้านประจำอำเภอเล็กๆแต่ว่า
ครับผม
ก็ค่อยๆสินค้าตัวนี้มันขายมาหลายปีลูกค้าเริ่มรู้จักแล้วครับ
อ๋อ แล้วผลตอบรับลูกค้ามี feedback ไงบ้างครับ กับการที่ใช้เครื่องทาซาวะ
ก็มีฮะมี ก็มีเพราะลูกค้ามันบางทีก็มาถึงก็เจาะจงเอาเลย แต่ก็ ต้องเชียร์หน่อยแนะนำการขายเขาเข้าใจ
อื
เขาก็ยอมรับ
ม อืม เรื่องราคากับคุณภาพของสินค้าเวลาลูกค้าเขาซื้อไปเป็นไงบ้างเฮีย
ก็โอเคครับก็ซื้อไปก็ไม่มี feedback กลับมา
อืม
แล้วก็ราคาผมก็จับต้องได้นะไม่สูงแล้วไปต่ำจนเกินไป
อืม
เป็นสินค้าไม่ใช่สินค้า no name สินค้า ที่บริษัทก็เชื่อถือได้เขารับประกันเต็มที่อยู่แล้ว
อ๋อก็คือลูกค้าซื้อไปใช้งาน
ใช้งาน
ก็เงียบหายไปเลยใช่ป่ะครับ
เรียบหายไปเลยไม่ย้อนกลับถ้ามีปัญหามาแล้วก็เคลียร์ให้บางทีก็ลูกค้าไม่เข้าใจในการใช้งานใช่ไหม
ไม่ มีปัญ อ๋อครับผม
ก็ต้องแนะนำเขา
ครับครับ
ในการปฏิบัติการใช้งานกับเครื่องมือ
อืม
นะ เครื่องมือทุกอย่างมันต้องมีการบำรุงดูแลรักษาทั้งนั้นแหละ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าใช้อย่างเดียว
ครับครับ ก็ถือว่า Tazawa ก็เติบโต
ก็โอเคนะ3-4 ปีมาก็โตเร็วนะตัวเลขมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เฮียอยากให้บริษัท พัฒนาด้านไหนมั่งครับเพื่อให้เติบโตมากกว่านี้อะครับ
ก็ การตลาดให้หนักๆหน่อย
อื
แล้วก็สินค้าอย่าขาดตอน
ม อ๋ออ๋อมีสินค้าขาดตอนใช่ไหมครับ
พอหลังๆนี่ พอของหมดเหลือตัวสองตัวจะสั่งเพิ่มเพื่อให้ ถึงทันเวลาการขายหมดไปแล้วหมดไปแล้วนี่ต้องรอ
อ๋อ
เนี่ยเรามันต้องมีตัวอื่นเข้ามาแทรกแล้วเราจะลำบาก
อ๋อ อันนี้ต้องขอโทษด้วยครับครับผม เราจะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ
ก็ดีครับโอเคครับผม
ครับเดี๋ยวแล้วช่องทางการติดต่อที่ร้าน
ก็ผมก็ชื่อละชาญพัฒนาด่านซ้ายครับ หมดเลยนี่แหละก็มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือครับ081ติดต่อที่เบอร์นี้ครับผม0817857874ติดต่อได้ตลอดเวลาครับผม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นใต้คลิปนี้ติดต่อ
ได้เลยได้เลยมีปัญหาปรึกษามานี่หรือจะติดต่อบริษัทตรงก็ได้
นะครับ ครับผม
ขอเบอร์ที่นี่
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดี
โอเคครับผมครับ